สำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2565 ครั้งที่ 3 ด้วยระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ เป็นประธานและดำเนินการประชุมสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ครั้งที่ 3 ด้วยระบบทางไกลผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์สำหรับการประชุมครั้งนี้มีวาระการประชุมเรื่องเพื่อทราบได้แก่ ข้อเสนอในการแก้ไขปัญหาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปุ๋ยเคมีราคาแพง การจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติกับหน่วยงานอื่นๆ การจัดงานผลไม้ เรื่องเพื่อพิจารณาได้แก่ ร่างพระราชบัญญัติองค์กรชาวสวนผลไม้แห่งชาติพุทธศักราช ความเห็นชอบในการของงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 เพิ่มเติม และเรื่องอื่นๆได้แก่ แต่งตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการ เพื่อหาแนวทางแก้ปัญหาราคาสินค้าอุปโภคบริโภคราคาแพง สภาเกษตรกรจังหวัดตราด ดันขยะเป็นศูนย์พื้นที่ผักเกษตรอินทรีย์ นางมาลี วิจิตรโสภาพันธ์ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดตราดเปิดเผยว่า เกษตรกรในจังหวัดตราดส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อย ซึ่งจะประสบปัญหาเรื่องการจัดการผลผลิต การเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิต การรักษาคุณภาพผลผลิต การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิต เรื่องการจัดการพื้นที่ภาคการเกษตร ให้ขยะเป็นศูนย์ซึ่งเป็นแนวคิดที่เกิดจากการประชุมร่วมกันกับประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ นายประพัฒน์ ปัญญาชาติรักษ์ ได้ให้นโยบายไว้ จึงนำมาสู่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนองค์กรเกษตรกรไว้กับสภาเกษตรกรจังหวัดตราด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านเกษตรตราด
คือเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะเขาขึ้นทะเบียนไว้กับสภาเกษตรกรจังหวัดตราด ซึ่งกลุ่มนี้เป็นเกษตรกรกลุ่มปลูกผักอินทรีย์ แล้วก็จะเน้นเรื่องของผักสลัด ผัก ผลไม้นะคะผักพื้นบ้านผลไม้ ในส่วนของกลุ่มเนี่ยก็จะมีปลูกพืชอยู่หลายชนิด ทีนี้ในกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะมีการตัดแต่งผัก ในส่วนที่ไม่สวย มีรอยแตกหัก แต่ไม่เน่าเสียนะคะซึ่งจริงๆแล้วสามารถบริโภคได้ เราจึง มองเห็นโอกาสว่าจะทำอย่างไร กับ เศษผักเหล่านี้ที่ ยังสามารถที่จะนำไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ ก็เลยได้ประสานงานกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะคะในการที่จะให้เข้ามาให้ความรู้กับเราแล้วก็นำเราเนี่ยไปสู่การแปรรูปเพื่อสร้างมูลค่ากับผักสลัด ที่ยังสามารถนำมา สร้างมูลค่าได้ เราก็เลยนำผักเนี้ยนำเศษผักจากการตัดแต่ง ไปแปรรูปเป็นผักผงเรา กำลังวางแผนกันว่าเราอาจจะนำผักผงเนี้ย ไปสู่การ แปรรูปเป็นวัตถุดิบตั้งต้นของการแปรรูปอย่างเช่น เป็น โจ๊กผัก ซุปผัก หรือว่าจะเป็นผักสลัด ชงน้ำพร้อมดื่ม หรืออาจจะไปเป็นวัตถุดิบในการทำ ขนมปังเบเกอรี่ เรื่องนี้เกิดมาจากการที่เราเนี่ยได้ประชุมร่วมกับทางประธานสภาเกษตรกรแห่งชาตินะคะท่านประพัฒน์ปัญญาชาติรักษ์เนี่ย ท่านก็ได้ให้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการทำ Zero Waste การทำ Zero Waste เนี่ย ในส่วนที่เราทำ ผักเดิมเนี่ยเราเศษผักทั้งหมดเนี่ยเราจะทำเป็นปุ๋ย ก็จากการทำเป็นปุ๋ยเนี่ยก็คือแทบจะไม่ได้มูลค่าเลย แต่พอเรา ได้รับคำแนะนำจากท่านประธานชาติเราก็นำมาแปรรูปหากระบวนการที่จะแปรรูปให้เป็นผักผง ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าให้กับวัตถุดิบของเราซึ่งเป็นวัตถุดิบอินทรีย์ แล้วดีต่อสุขภาพของผู้ที่บริโภคแล้วก็ดีต่อสุขภาพของผู้ผลิตด้วยค่ะ สำหรับ กระบวนการที่เรา สภาเกษตรกรจังหวัดตราดเนี่ยค่ะร่วมกับกลุ่มเนี่ยเราก็คิดว่าถ้าเราสามารถที่จะ ผลิตวัตถุดิบแล้วก็ นำไปสู่กระบวนการแปรรูป แล้วก็สร้างตลาด ได้ด้วยตัวของเราเองเนี่ยก็จะเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับอาชีพเกษตรกรแล้วก็ สร้างความเข้มแข็งให้กับกลุ่มองค์กรเกษตรกรของเรานะคะ เพื่อที่ให้ อาชีพของเกษตรกรเนี่ย มีความยั่งยืนแล้วก็มีความมั่นคง ต่อไปค่ะ